สวัสดีค่ะสำหรับในการสร้างพื้นฐานข้อที่ห้านะคะ คือการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องกำหนดเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ โดยให้ชื่อว่าจุด A โดยให้ชื่อว่าเส้นตรง เอ บี นะคะ ต่อไปเราจะกำหนดจุดภายนอกขึ้นมาหนึ่งจุดนะคะ ให้ชื่อว่าจุด D ค่ะ กาวงเวียนให้มีรัศมียาวพอสมควรนะคะ โดยใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง เอ บี สอง สองจุดนะคะ โดยกำหนดจุดตัดว่า จุด P และจุด Q นะคะ ใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางรัศมียาวพอสมควรค่ะ แล้วก็ใช้จุด Q เป็นจุดศูนย์กลางนะคะรัศมียาวเท่าเดิมค่ะ ต่อไปเราจะสร้างเส้นโดยเรากำหนดจุดตัด ส่วนจุดตัดของส่วนโค้งนี้ให้ชื่อว่าจุด F นะคะ ต่อไปเราจะลากเส้นตั้งฉากนะคะ จากจุดตัดของจุดตัดของส่วนโค้งที่จุด F นะคะ มายังเส้นเส้นตรง เอ บี ค่ะ โดยผ่านจุด D นะคะ จะได้ว่า จะได้ว่าเส้นส่วนของเส้นตรง F เราเราจะกำหนดจุดที่ตั้งฉากกันนะคะ ให้ชื่อว่าจุด G ค่ะ เราจะได้ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี นะคะ ตั้งจากตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ค่ะ